ค่ะรายการนี้ก็ต้อนรับวันหยุดยาวนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคงหยุดแล้วก็ไปเที่ยวกับญาติมิตรเนี่ยเขาบอกก็ได้เห็นอะไรที่แปลกแล้วก็น่าจะนำความชื่นอกชื่นใจมานั้นเดี๋ยวเราจะไปดูคอนเสิร์ตกันนะคะแล้วเราก็จะบอกว่าการที่ไปกับเพื่อนนะมันมีประโยชน์ มากๆนะคะการที่อาจารย์ปรัชญาจัดทีไร อาจารย์ปรัชญาก็ได้ด้วยอ่ะหนึ่งก็ได้พบเพื่อนๆนะคะ
ครับ
สองอาจารย์ปรัชญาก็ได้รีวิวอะไรๆนะคะแล้วก็ได้รู้เส้นทางได้ประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเรียกว่าสมองดีพอไปตรวจเข้าก็พบว่าสุขภาพก็ดีสมองก็ดีจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
ครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังอยู่ใน สภาพที่ปกติก็ดีใจนะฮะก็พูดให้
เขาวัดอายุของอาจารย์ตาม
อืม
ไอ้แมชชีนนั่นเขาบอกว่าอะไรฮะว่าอาจารย์สักเท่าไหร่
เขาบอกว่าตอนนี้ผมเนี่ยมาอายุมันเกินมาแล้วล่ะ
เกินอะไร
เกินมาตรฐานเพราะธรรมดาเนี่ย
อ๋อเกินช่วงอายุเฉลี่ย
ช่วงอายุมาแล้ว
ของผู้ชายน่ะ
72
72นี่นับว่า
เนี่ยผมเกินมาแล้ว
อาจารย์ก็ได้กำไรแล้วล่ะ
โอ้ผมได้กำไรแล้ว
นับจากนี้ไปคือกำไรว่าเหนือคนผล เฉลี่ยของ คนไทย
ครับ
ผู้หญิงก็ไป77แล้วเหรอคะผู้หญิงมักจะ
เจ็ด ประมาณ77 ผู้ชาย72
โอ้โห ค่ะ
พอดีผมไป อินเดียมาแล้วก็พระท่านถาม ผมว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ ผมก็บอกกับท่านบอกว่าผม76พระท่านว่าโยม มีชีวิตอยู่เนี่ยได้กำไรมาแล้วนะ ถือว่าโชคดีชาติแต่บางเก่า ได้ทำบุญไว้ผมก็ไม่ทราบว่าการที่ทำบุญเอาไว้ท่านก็บอกว่าธรรมดามนุษย์เราในปัจจุบันนี้ก็แค่72ผมก็ถือว่า
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณนะ
ค่ะ อุ้ยมะนาวอีกไกลกว่าจะ 72 กว่าจะพูดคำนี้ได้เหมือนพวกเรานะ
ครับ <laughs> ครับ อืม ว่า
ว่านี่นะเราเกินอายุเฉลี่ยแล้วอะไรเนี่ยอีกนานค่ะ
ก็ยังเสียดายหลายๆท่านที่ยังทำงานดีอยู่นะ ผมทำงานอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินก็มี ลูกน้องสมัยก่อนก็หลายท่าน
อู้เยอะ
หลายท่านแต่ว่า ผมมีสักประมาณ50-60 คนนะ
ใช่อยู่ในผู้กองปรับปรุงบำรุงดิน
ครับ เรื่องปุ๋ยหมักเนี่ยนะฮะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วประมาณ10
ค่ะ ค่ะ
คน
โอ
ก็เหลือ 40ก็วันนี้นะครับผมเองจัดรายการเสร็จแล้วก็ต้องไปงานพระราชทานเพลิงศพท่านรองอธิบดี
้
นะครับสหัสนิลพันธ์รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินที่ปลดเกษียณไปแล้วแล้วก็เป็นรองอธิบดีกรมปศุสัตว์เนี่ย
อา อา
ก็ยังเสียดายท่านนะก็อายุท่านก็69
อืม ค่ะ
69ท่านก็
ก็
เสียชีวิตไปแล้วฉะนั้น
ไม่นับว่าไม่มากเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวนี้โอ้โฮเพื่อนคุณพ่อคุณแม่เพื่อนนะเล่นเสียชีวิตกัน100กว่า
ไม่มากไม่ครับ ครับ
เร็วๆนี้ก็นะคุณเกียรติวัฒนเวคินก็104ปีลูกหลานบอกให้ใส่เสื้อผ้าสีๆมาเลยเพราะว่าท่านเป็นนางไปสวรรค์แล้วล่ะเป็นเทวดาแล้วอืม
ครับ แต่ว่าในตอนหลังๆของดร.วินาครับหลังจากที่ผมได้มาสัมภาษณ์ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์นรินทร์วรวุฒินะครับ
ค่ะ
ท่านพูดถึงเรื่องโรคมะเร็ง ท่านอธิบายอย่างละเอียดให้ฟังเนี่ยทำให้เรามีความรู้ว่า
ใช่
มะเร็งนั้นอ่ะมันเป็นโรคที่อันตรายมากเลย
เกิดขึ้นทุกวันนะ
เกิดขึ้นทุกวันนะครับ
มะเร็งเกิดขึ้นทุกวันในร่างกายเรา
แล้วโดยเฉพาะมะเร็งตับเนี่ยนะ
คนไทยเนี่ย
เป็นมากเลย
เสี่ยงโดยเฉพาะผู้ชาย
นะ ครับ
ทำไมเสี่ยงอ้าวก็ทานเหล้ากัน นะ
ก็ทานเหล้าสูบบุหรี่ทานเหล้าทานอาหารที่ไม่
สูบบุหรี่ทานเหล้า นะคะ ทานอาหารที่เรียกว่า
ว่า
อาจจะทำให้ก่อโรคได้
โรคได้ครับฉะนั้นมะเร็งตับเนี่ยนะนางรองอธิบดีท่านเสียไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ เป็นมะเร็งตับ แล้วมองดูแล้วรู้สึกว่านักร้องนักเลงอะไรที่ออกข่าวมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไปทางมะเร็งตับแล้วทำให้เราคิดดูว่าเอ๊ะมะเร็งตับเนี่ยกลายเป็น มะเร็งซึ่ง มีเรียกว่าทำลายชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมากนะครับสำหรับสุภาพสตรีที่ท่านเล่าฟังว่ามะเร็งเต้านม นะครับแล้วก็มะเร็งปากมดลูกคู่กันมาเลยต่อไปก็มะเร็งปอดมะเร็งตับและลำไส้สำหรับผู้ชายนะครับอันดับแรกก็คือปอดก็คนสูบบุหรี่
ค่ะ ค่ะ
ตับก็คนกินเหล้า
ก็ต้องเรียนว่านะคะมะเร็งที่เกิดขึ้นในผู้ชายเนี่ยเป็นมะเร็งที่สามารถจะควบคุมได้หากว่าเราควบคุมพฤติกรรมนะคะแล้วก็พยายามเน้นกันว่าอย่างเงี้ยจะไม่เป็นมะเร็งที่ปอดหรอกถ้าเราไม่ไปกระตุ้นมันด้วยสารพิษต่างๆที่เราสูดดมเข้าไปหรือว่าเราจะไม่เป็นมะเร็งที่ตับหรือตับแข็งหรอกถ้าเราไม่ทานเหล้าเยอะๆนะมะเร็งอันเนี้ยพวกเนี้ยมันเป็นการทำร้ายตัวเองนะนี่ต้องขอบอกนะคะแต่ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยเรื่องของมะเร็งที่
ครับ
เต้านมเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะคะ
เกี่ยวกับฮอร์โมน
ฮอร์โมนเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ควบคุมยากแล้วก็เรื่องของ
ครับมาครับ
มะเร็งที่ปากมดลูกก็เหมือนกันนะคะมันเหมือนเป็นโรคติดต่อล่ะเพราะว่า แล้วเนี่ยผู้ชายที่นำมาก็ไม่ได้มีสรีระที่จะเป็นมะเร็งได้ง่ายๆแต่ผู้หญิงเนี่ยที่เป็นฝ่ายรับเนี่ย
ครับครับ
นั้นน่ะบางเรื่องเนี่ยนะคะมันเป็นการป้องกันตัวเองที่ยากมากของผู้หญิงนะคะแต่สำหรับผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะลดสถิตินี้ได้อะถ้าเราเพียงแต่รู้แล้วเราก็
ครับ
เรียกว่ารณรงค์กันค่ะ
ครับทางผู้ชายก็ปอดก็สูบบุหรี่เอาว่ากันนะ
อืมใช่ค่ะ
สารพิษตับก็กินเหล้านะครับแล้วก็ถ้าลำไส้ก็กินอาหารไม่ถูกส่วน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาหารที่ไม่ดีนะครับ
ค่ะ เรื่องเหล้าเนี่ยนะคะต้องเรียนเลยว่าเนื่องจากตัวเองเนี่ยก็รู้จักกับไม่ใช่รู้จักหรอกมีหลานที่เข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็มีเพื่อนฝูงนะ เด็กคนที่เขาขายของเนี่ยเขาก็พยายามที่จะขายของให้วัยรุ่นดื่มนะจะเป็นดริงก์ขนาดที่เรียกว่านิดหน่อยแอลกอฮอล์นิดหน่อยเด็กๆผู้หญิงก็ไปดริงก์กันนะคะ คนทำงานเสร็จแล้วก็ไปนั่งดริงก์นะคะมีความรู้สึกโก้เก๋นะและรีแลกซ์มากๆเลยแต่ว่าเขาบอกว่ายิ่งผู้หญิงนะคะถ้าทำงั้นอ่ะไอ้กลไกของการที่จะไม่ติดเหล้าเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยมันอ่อนแอกว่าผู้ชาย
ครับ
ดีไม่ดีก็กลายเป็นผู้หญิงที่เป็นนางเมเรีย
ก็สรุปแล้วหมายว่าดื่มเหล้าไปนิดเดียวนั่นแหละไม่มากเหมือนผู้ชายมันก็เมาแล้ว
เมาแล้ว
แล้วก็ติดง่ายด้วย
บางคนกลับบ้านอาเจียนว่าการอาเจียนนั้นเป็นเพราะว่าอะไรร่างกายเราช่วยอะว่าคุณทำอะไรที่มันไม่ไหวแล้วสำหรับตัวคุณเองอะนะแต่ว่าถ้ายังรักสนุกที่จะไปนั่งดริงก์นะคะแน่นอนอะการขายดริงก์อะมันได้เงินนะคะมีที่ทางที่คนจะไปเขาเรียกว่าไปอะไรนะไปแฮงอราวไปนั่งดริงก์กับเพื่อนรู้สึกแหมจะไปเหมือน สังคมญี่ปุ่นนะคะซึ่ง ทุกคนจะต้องไปมีเพื่อนออกจากบ้านกว่าจะกลับบ้านก็ดึกๆอะไรเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นมากขึ้นทุกที
ต่อไปคงจะต้องเป็นหน้าที่ของดร.วินัย ชื่นบุญชาตินี่แหละ เพราะว่าท่าน เป็นรองประธานสภาสตรีแห่งชาติต้องช่วยกันรณรงค์นะครับให้สุภาพสตรีได้รู้คุณค่าของชีวิตนะครับต้องทำแล้วต้องทำแล้ว
ใช่ ค่ะ ไม่เพียงแต่ว่าจะทำหน้าที่อย่างเดียว ผู้หญิงนะคะในวันที่1สิงหาคมเป็นวันสตรีไทยเป็นวันพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าทุกๆปีวันที่1สิงหาคมเป็นวันสตรีไทย ท่านทรงพระราชทานว่าหน้าที่เราเนี่ยที่ต้องตระหนักนะคะคือความเป็นแม่ความเป็นแม่บ้านความเป็นคนที่จะต้องรู้จักรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้สืบทอดไปให้ลูกหลาน หน้าที่ของเราอีกก็ยังมีอีกว่าหาความรู้ใส่ตัวตลอดเวลานะคะนี้หน้าที่นะมีแล้วแต่ ลำพังตัวเราเองสิค่ะรู้ต้องรู้รักษาตัวเราเองเหมือนกัน
ครับ
บางคนก็ทำงานซะจน ทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลย ลืมหันมาดูตัวเอง
ครับต้องไปคู่กันแหละครับ
นะ
สุขภาพเราดีเราก็สามารถทำให้งานสังคมได้ดีด้วยแต่ว่าถ้าทำงานสังคมมากไม่ดูสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีเราก็ไปไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะก็จริงแล้วในข้อที่4ที่สมเด็จพระนางเจ้ารับสั่งว่าได้ให้รู้จักฝึกฝนตนเองแล้วก็เรือหาความรู้ตลอดเวลาเนี่ยการเรียนรู้ตลอดเวลาเนี่ยก็จะทำให้รู้ว่าโลกของเราเนี่ยก้าวไปไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางด้านการแพทย์หันกลับมาใช้สมุนไพรก็เฟื่องฟูในขณะนี้นะคะหาอะไรที่ดีๆใส่ตัวเองเนี่ยต้องศึกษา เพราะของมันหลากหลายจริงๆ
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าได้ทำตามรับสั่งแล้วแล้วก็ผลสุดท้ายจะรู้เลยว่าต้องรักษาตัวเองให้ดีถึงจะรักคนอื่นได้
ครับ
นะบางคนบอกโอ้รักลูกก็ทำงานเต็มที่เลยหัวนั่นแหละหนึ่งก็ไม่มีเวลาแม้กระทั่งให้ตัวเอง
ครับ
ผลสุดท้ายไม่มีเวลาให้ลูกอีกนะคะ
ครับของคู่กันครับของคู่กันต้องถ้า
ค่ะ
สุขภาพใจเราดีร่างกายเราดีเราก็มีพลังที่จะไปทำงานส่วนรวมได้ดีขึ้นแต่ว่าเราไปทำงานส่วนรวมตลอดเวลาแต่ว่ากลับมาหาตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
เจ็บเจ็บออดออดเป็นไข้
ไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้ครับ
ค่ะ ก็สำหรับตัวเองก็เหมือนกันค่ะอยากทำอะไรที่เรียกว่ามีประโยชน์นะคะแล้วก็ถ้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ขณะนี้ก็มีเรื่องของการที่จะยกสถานะองค์กรนะคะของสภาสตรีแห่งชาติให้เป็น Council ที่แท้จริงเป็นตัวแทนของผู้หญิงไทยเป็นที่พึ่งนะคะทั้งหมดเลยอ่ะก็ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ร่างพระราชบัญญัติสภาสตรีแห่งชาติเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ยื่นนะคะให้ท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้ตราเป็นพระราชบัญญัติขึ้นเราก็มานำมาเรียนท่านวันใดที่ท่านเห็นคนมานั่งขอชื่ออาจจะต้องล่ารายชื่อนะคะเพื่อที่จะให้สนับสนุนร่างพระราชบัญญัตินี้อาจจะทำที่ตรงนี้ก็ได้ให้ทุกคนช่วยกันหมด ก็ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนว่าเพื่อการนี้โดยเฉพาะแล้วก็เอาชื่อมาให้ทางวิทยุก็ได้นะเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะใครที่สนับสนุนเขาบอกว่ามีเท่าไหร่ละหมื่นชื่อนะคะ
ครับ
นั่นก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะกระตุ้นให้เรื่องนี้ไปเร็วขึ้นก็ถือว่าท่านจะได้ให้ของขวัญกับผู้หญิงในวันสตรีไทยเพื่อทางนี้ทางนั้นเพื่อให้เขาได้มีสถาบันซึ่งสามารถที่จะเป็นที่รวม แล้วเราก็จะใช้พลังสตรีนี่แหละมาช่วยพัฒนาประเทศนะคะ
ครับ
มาช่วยผู้ชายไม่ใช่มีพลังสตรีไว้เพื่อที่จะว่าแล้วพลังบุรุษจะอ่อนแอไปไม่เลยพลังสตรีเนี่ยที่จะมาช่วยนี่ก็คือจะช่วยให้งานของประเทศชาติเนี่ยไปไกลแล้วก็ช่วยงานของผู้ชายจะได้รู้จักทำทั้งงานบ้านงานเมืองทุกอย่างนะคะ
ครับครับเห็นด้วยครับแล้วก็ คิดว่าเป็นประโยชน์มากนะเดี๋ยวนี้โดยมากก็มีสภากันหลายสภาแล้วล่ะก็ทำให้กิจการกรรมนั้นๆนะครับเช่นสภาเกษตรกรนี้กระทรวงเกษตรเขาก็มีอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เป็นออกเป็นกฎหมายแล้วเขาก็รวมตัวกันขึ้นก็ทำให้เกษตรกรแข่งขันสภาสตรีถ้า
ค่ะ ยังไม่มีพระราชบัญญัติไม่มีพรบ
มีพรบอยู่นะก็จะทำให้สุภาพสตรีมีความแข่งขันขึ้นผมเห็นด้วยทุก
ค่ะ มีแนวทางที่จะปฏิบัติมีกฎระเบียบที่ชัดเจนนะคะมีงบประมาณชัดเจนมีการตรวจสอบเข้มงวดแล้วผู้หญิงก็จะได้ทำอะไรที่เรียกว่า
ข้อครับ
ผลักดันนะคะหลายๆอย่างที่ยังเป็นปัญหาอยู่เยอะแยะนะคะความไม่เท่าเทียมกันการค้ามนุษย์โดยเฉพาะการเอาเด็กผู้หญิงไปค้าขายหรือไปทำงานที่ไม่มีศักดิ์ศรีไปขายตัวเงี้ยยังเกิดขึ้นทุกวันนะคะ แรงงานเด็กนะคะหรือว่าการที่เรียกว่า เป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ยผู้ชายก็นึกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นของเขาจะทำอะไรก็ได้นะจะรังแกไงก็ได้อันนี้ถ้าใครพบเห็นเนี่ยเวลานี้เนี่ยเรามีเบอร์ที่จะรายงานได้แล้วนะคะ1300นะคะ OSCC นะคะ One Stop Service นะ Center ซึ่งเขาจะดูแลว่าไม่ได้นะ ใช้กำลังรังแกกันเนี่ยมันผิดนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีเด็กผู้หญิงน่ะซึ่งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วนะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะที่จะเรียกว่าพอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็มีความรักปิ๊งปังอะไรกันขึ้นแต่คนที่ท้องก็คือฝ่ายหญิงนะคะก็จะมีเรื่องนี้แหละที่เราจะต้องเข้าไปช่วยทางสภาสตรีนะคะก็ได้มีมตินะคะเห็นชอบกับรัฐบาลที่จะทำ ศูนย์นะที่จะให้พึ่งพาแล้วเราก็ได้ไปเซ็น MOU ไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราก็จะช่วยนั้นอีกไม่นานก็คงจะเห็นนะคะว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านจะโทรหาสภาสตรีได้ในโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นนะคะที่ไม่มีที่พึ่งอยากฟังจากผู้หญิงด้วยกัน นะคะอยากจะฟังจาก พี่ๆว่ามีทางออกยังไงบ้างเราก็จะให้หาโรงเรียนให้หาบ้านที่อยู่อาศัยให้หาอาชีพให้นะคะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านพ้นไปให้เขาก้าวพ้นจากสิ่งนั้นได้เอาไปนานแล้วยังไม่ถึงพริกไทยกับกระวานเลยอาจารย์
มากระวานนะก็ ทุกอย่างที่ดร.เบอร์นาพูดมาตรงนี้มันเป็นประโยชน์หมดเลยครับในด้านสังคมยังไงก็ตามถ้าสังคมดีทุกอย่างมันก็ตามมาในเรื่องที่ดีดีด้วยนะครับแต่วันนี้ ในฐานะที่ไปเมืองจันทร์มาจันทบุรีเพิ่งกลับมามีเรื่อง
เออใช่ ใช่ ยังมีควันหลงนะ
มีอยู่มากมายเลยนะฮะเราเล่าเท่าไหร่มันก็ไม่จบที่เมืองจันทร์เพชรพลอยก็มี
ค่ะ เล่าได้เรื่อยๆค่ะ
ครับเราเรื่อยๆที่ไปเมืองจันทร์เนี่ยเราจะเห็นว่า สมัยก่อนชาวต่างชาติเดินทางมาเมืองจันทร์ สิ่งหนึ่งที่เดินทางมาสมัยก่อนเพื่อจะหาเครื่องเทศ
อันนั้นใช่เลย
เครื่องเทศเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็เดินเรือเข้ามาหาเครื่องเทศ แล้วเมืองจันทร์เนี่ยเป็นเมืองซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องเทศเพราะ
ค่ะ
3-4 เรื่อง 1 ดินดีเพราะมีภูเขาไฟระเบิดอยู่สมัยโน้นหลายๆล้านปีดินก็ดีขึ้น ประการที่ 2 ฝนตกชุกเพราะว่า
ฝนตกชุก
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พาดผ่านทางด้านใต้ก็พาดผ่านมาทาง เรามีหวานทองเลยใช่ไหมตรงนี้มาผ่านมาจากเราก็หลุดเข้าเขมรไป
อ่า เป็นที่ที่ระบายน้ำได้คล่องเป็นที่ภูเขามา
ก็เลย นะฮะระบาย ภูเขามันอยู่ใกล้กับทะเล ระบายน้ำดีดินดีนะครับความชื้นดีพืชพันธุ์ยางก็เกิดขึ้น ฉะนั้นเครื่องเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็ชอบในดินที่มีความชุ่มชื้นสูง ดังนั้นจะเห็นว่าพวกกระวานนะกระวานนี่เป็นตัวหนึ่งมีพริกไทยมีกระวานมีดีปลีก็วันนี้ก็พริกไทยเราพูดไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ที่อยู่ที่เมืองจันทร์พริกไทยที่มีชื่อเมืองจันทร์ก็ว่าไปแล้วที่เป็นกระวาน กระวานนี้เป็นชื่อภาษาอังกฤษเขาว่า Amomum Amomum
อะโมมัม
เคลเวน กระวานท่านั้นคำว่ากระวาน
คาร์ดามอน
อ่า
นะ cardamom คือ
อ่า
อะไรถ้าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ใช่ไหม
นะ
cardamom เนี่ยภาษาธรรมดา
อา มามัมนะ
อะโมมัมเป็น
กระวาน
ภาษาพฤกษศาสตร์
แสดงว่าเนี่ยกระวานเนี่ยเป็นชื่อของผู้ค้นพบ
กระวาน
นะเครวานเนี่ยก็เริ่มจะไปสอบดูว่า
อ่า อ่า คือพูดง่ายๆเขาพูดคำว่ากระวานมันเป็นอ่ะเขาก็เลยต้องเครวาน
เครวานไอเราก็เลยนำเขาว่ากระวานมาใช้แต่ไม่เป็นไรคนไทยรู้จักแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นแล้วชื่อสามัญสมัยก่อนเรียกว่าสยาม คาดามอนคาดามัมคาดาม
คาร์ดามอน คือไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปวิลล่าเนี่ยต้องมองหา
อ่ะ
คาร์ดามอน
ถ้าพูดสยามเนี่ยแสดงว่า ในโลกรู้จักเลย
ค่ะ
สยามคาดามอนนะฮะคาดามอมเนี่ย แสดงว่ากระวานมีชื่อภาษาไทยว่าสยามคาดามอมนะครับแต่ว่าพอดู
เป็นไทยแท้นะเนี่ย
เป็นไทยแท้เลยนะ
ค่ะ
ก็อยู่ในวงของพวกขิงข่านะพวกขิงข่าพวก
ค่ะ
เร่วขมิ้นอะไรพวกนี้
ค่ะแต่เขาเอามาปลูกในที่ที่มันแห้งแล้งนักไม่ได้นะเพราะเขาชอบอยู่ในป่าชื้นๆน่ะ
ครับ ป่าชื้นๆนะครับก็ไปดูที่ว่าไอ้ทางพฤกษศาสตร์แหล่งกำเนิดมาจากไหน เขาบอกว่ามาทางอินเดียตอนใต้เราก็มองดูอินเดียตอนใต้ และก็ศรีลังกา
ลังกาเขาก็มีเยอะมี
ลังกาก็มีเครื่องเทศนะครับมีอบเชยนะฮะทั้งนั้นแสดงไว้ในกลุ่มเดียวกันแหละนะอบเชยขึ้นที่ไหนได้ก็มีกระวานขึ้นมาจากนั้นก็แสดงอินเดียตอนใต้แล้วก็
อบเชยมีอะไรที่อบเชยล่ะ ที่หนึ่งเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ต้องยอมรับว่าคนอินเดียเนี่ยนะ
ครับ
ชอบใช้เครื่องเทศมากๆนะถ้าเราจะเห็นตลาดเขาเนี่ยนะคะ
ครับ
การทำกับข้าวอะไรมัสซาล่าอะไรเนี่ยล้วนแต่เป็นเครื่องเทศที่เรียกว่ามีส่วนผสมชัดเจนอะนะคะ
ครับ
ขายกันเป็นสูตรเลยอะนะคะ
ครับฉะนั้นเนี่ยมาแล้วนะมาทางอินเดียตอนใต้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ทำให้เราคิดดูโอ้สมัยก่อนนะอินเดียอพยพนะ
อืม
อพยพจากอินเดียมาเนี่ยมาทางตอนใต้ของประเทศไทย แหลมมาลายูเนี่ยเพื่อจะเดินทางไปหาแผ่นดินใหม่ที่เขมร พวกนี้อาจ หนึ่งในสันฐานอาจจะเจอ ระหว่างที่นี่แล้วหรืออาจจะเอาส่วนหนึ่งเอามาอีกนะฮะเพราะกระวานมันมีหลายตัวนี่กระวานดำกระวานแดงกระวานขาวอะไรต่างๆกระวานจันทร์แสดงกระวานจันทร์นี้ต้องมีอยู่ที่เมืองจันทร์แล้ว
กระวานจันทร์นี่ดูเหมือนจะสีขาว
นะ
นะคะแล้วก็ต้องพืชพันธุ์พื้นเมืองอะมีอยู่แล้ว
ครับ
ในป่าเนี่ยมีกระวานเยอะแต่ว่ามันจะมาเรียกว่าไปเอามาปลูกเนี่ยนะเชื่อยากนะอาจารย์
ก็ ยากฮะหน่อเนี่ย
<laughs> หนอน
แล้วก็เลยจากนี้ไปนิดนึงนะฮะเข้าเขมรไปก็ไปเจอกระวานโพธิสัตว์
ค่ะ
โพธิสัตว์เราก็เลย
หน้าตาไงอะค่ะ
เล
ไม่รู้จัก
ยพระตะบองมาหน่อยนะเป็นจังหวัดโพธิสัตว์เดิมทีเนี่ยโพธิสัตว์
ค่ะ อ๋อหมายความว่าชื่อเมืองนั้น
เป็นจังหวัดของประเทศไทย เมืองโพธิสัตว์ไงเป็นจังหวัดโพธิสัตว์เลยพระตะบอง
ค่ะ
แล้วก็พวกนี้ก็เป็น มองดูขิงข่าก็แล้วกันหน้าตาเขาคล้ายขิงคล้ายข่าพวกนี้
ใช่มันเป็นเหมือนกับอะไรที่ลำต้นขึ้นมาจากดิน
มาจากดิน
แล้วก็มีดอกข้างๆข้างล่าง
ครับนะครับพวกนี้ก็ส่วนที่ใช้เขาบอกว่าเขาใช้รากใช้หน่อใช้เปลือกใช้แก่นใช้ผลนะครับ มามากมายทั้งหมดนี่คือประโยชน์ที่เราจะได้จากกระวาน
ค่ะ ค่ะต้นพันธุ์อย่างนี้เนี่ยมันก็รวมทั้งหน่อกะลาด้วยนะอาจารย์นะหน่อกะลาเนี่ยเราเพียงแต่เราใช้ลำต้นนะ
ครับ หน่อปรากฏว่าไอ้ต้นเร็ว
เร็ว
เราเร็วเราไปพบ
เร็วกับหน่อกะลานี่คล้ายๆกันไหม
คือตัวเดียวกัน
อ้าวตายจริง
ตัวเดียวเลย เราเรียกว่าเร็วที่เมืองจันทร์นะถ้าไปอยู่ทางอันเนี้ยทางปากเกร็ดเกาะเกร็ดพวกนี้นะฮะ
เกาะเกร็ด
เขาเรียกว่าหน่อกะลาปรากฏว่าไปพบทางพฤกษศาสตร์ว่าเร็วหรือหน่อกะลา
อืม
หรือข่าน้ำเขาว่างั้นนะ
ขาน้ำ
อยู่ตัวเดียวกันดังนั้นว่าไอ้พวกนี้มันชอบน้ำอยู่ ทีนี้มาพอเราได้กระวานมาแล้วใช่ไหม ก็ประโยชน์ที่ได้เนี่ยรากเขาบอกรากนี่นะครับก็ แก้โลหิต เป็นเครื่องเทศนี่ใช่ไหมที่เขาสหานี่เพราะอะไรแก้โลหิตเน่าเสียฟอกโลหิตแก้ลมแก้เสมหะ
ค่ะ
แก้ลำนาดนะครับรากเขานี่เห็นว่าก็ว่า
ธรรมนาถก็คือเหงือกอักเสบใช่ป่ะฮะ
เหงื่อเสีย ฉะนั้นเห็นว่ากระวานเนี่ยนะครับดูให้ดีนะ รากไปแล้วหัวและหน่อ ครับพยาธินะครับ
แก้พยาธิสมัยก่อนพยาธิไม่มียาขับถ่ายวันเดียวจบนี้หรอกนะต้องโอ้โห
ครับเปลือกต้นนะครับเปลือกต้นนะแก้ ผอมเหลืองนะครับแก้โรคผิวหนัง แก้ โลหิตเป็นพิษ แก่นมีแก่นแสดงว่าข้างในมันจะมีแม้แต่เป็นพืช เป็นพืชของขี้ขาเนี่ยนะมันข้างในมันจะมีแข็งๆหน่อยก็เรียกว่าแก่นนะอันนี้ก็ขับพิษร้าย ดูสิครับ นะครับกระพี้ข้างในนิดหน่อยนะ
ยิ่งใหญ่เลยยิ่งแก่นใหญ่เลย
ฮะรักษาโรคผิวหนังหรือบำรุงโลหิตใบก็ใช้ได้ นะครับแก้ลมสันนิบาตผลแก่ๆนี้ผลที่มันจะสำคัญ
อ่า
เพราะกระวานเนี่ยเราโดยมากเราจะใช้
อ้าวผลสวยนะกลม
ผล ครับ ฉะนั้นผมขอเอาภาพเลยนะฮะดูต้นกระวานต้นหน่อยเถอะ
ๆค่ะ เอาซะหน่อยเอาเดี๋ยวจะหมดเวลาในช่วงนี้ละเพราะช่วงหน้าเราจะไปเรื่องของการ
ครับแบบ ครับ นี่ต้นกระวานเห็นไหมครับคล้ายๆ
โอ้โอ้ไหนดูสิเหมือนขิงอันนี้
ต้นขิงต้นชา
เป็นกอเล็กนะใครเอามาปลูกเนี่ย
กอเล็กนะกระวาน ครับครับอันนี้เราก็ถ่ายภาพมา
ค่ะ
จากเมืองจันทร์นะ
ภาพถัดไปเลยอาจารย์
ครับครับ
นี่คล้ายๆขิงอ่ะดูแยกอ้าวละนี่ลูกมัน
ครับทีนี้ผมมาลูกแล้วนะกระวานนี่ลูกออกมามันจะเป็นภูๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
สามภูแต่ว่าข้างในมันจะมีเม็ดเยอะเม็ดเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผม
เออ
ใส่แกง
ใส่แกงนะ
ใส่แกงมัสมั่นไหม
โอ้มัสมั่นทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวดูที่มาใช้ประโยชน์ที่ว่าเนี่ยนะ
กระวานเนี่ย ค่ะ ใครเคยเคี้ยวลูกไอ้กระวานเข้าไปมั่ง
เห็นลูกขาวๆไหมฮะ
ค่ะ
ขาวๆตัวเนี้ย
ค่ะ
นะใส่อยู่ในแกงมัสมั่นพวกนี้ก็ไปดับกลิ่นนะครับแล้วก็เมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้ท้องหายท้องอืดท้องเฟ้ออะไรทั้งหลายพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เอาไปทำ Air X ดีไหมเนี่ยฮะ
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเอามาทำแข่งกับ Air X ได้แล้วล่ะ
นะครับเอาครับนี่ให้ดูภาพ
เอาอาทิตย์นี้เอาแค่กระวานอาจารย์
กระวานนะเอาแค่กระวานก่อนนะครับ
จะหมดเวลาแล้ว สรุปแล้วเราใส่ในมัสมั่น
ครับ
อาจารย์เคยเคี้ยวไหม
เพราะเคี่ยวแล้วมันก็จะเผ็ดๆนะอาจจะ
เคยเคี้ยวไหมฮะ
ไม่เคย
ไม่เคย
ไปขบมาไม่เข้า
ไม่เข้าคือตัวเองเนี่ยนะเห็นลูกกระวานก็เขี่ยทิ้งไม่เคยได้ทานเลยแต่ลูกรู้ว่าลูกกระวานเนี่ยเขาใส่เข้าไป
เคี้ยวเถอะครับ
เออ
มันเผ็ดนะ
มันเผ็ด
มันเผ็ดมันร้อนไอ้ผลทั้งหมดเนี่ยนะที่ผมว่าลูกกระวานเนี่ยนะดูสิครับ
ค่ะ
นะครับมันมีน้ำมันหอมระเหยไงล่ะ
ค่ะ
มันอยู่ในลูกกระวาน
ค่ะ
แล้วก็รสก็เผ็ดร้อนนะฮะ
ค่ะ
และหอมระเหยเราเนี่ยก็เรียกว่า essential oil พวกนี้นะครับมีในลูกกระวาน
ค่ะ
5-9%
ค่ะ
ฉะนั้น มันก็จะมีฤทธิ์ในการขับลมนะครับในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ
โอ้ ค่ะ
จุลินทรีย์หรือแบคทีเรียบางชนิดฉะนั้น
ค่ะ
ท้องเราเกิดจะท้องร่วงเนี่ยนะ เชื้อจุลินทรีย์บางชนิดมันโดนยับยั้งอยู่นะครับ
ค่ะเออมิน่าล่ะเวลาเราแกงมัสมั่นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีน้ำมันลอยอยู่นะกำลังดีค่ะ
น้ำมันลอยหอมนะน้ำหอมแล้วคือว่าไอ้กลิ่นพวกขาวๆเนี่ยพวกปลาพวกเนื้อเนี่ยถ้าใส่กระวานไปแล้วกลิ่นมันจะหอม
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่ามันตัดกลิ่นนะเขากลิ่น
แต่ต้องบอกเลยนะคะก็ไม่รู้ว่านอกจากมัสมั่นแล้วเราจะใส่กระวานทำอะไรอีก
ครับ หลายหลายหลายชนิดนะ กระวานเขาบอกว่าถ้าไปเมืองจันทร์ต้องกินไก่ต้มข่าใส่กระวาน
<laughs>
แต่เข้าใจว่าคงจะใช้ต้นมากกว่า
ไม่เคยเห็น
นะคล้ายๆว่ามันเป็นข่าไงใช่ไหม
แต่มันต้นมัน
มัน
ซอยมันเข้าไปซอยมันเข้าไปแทนตะไคร้ใช่ไหมทำนองนั้นค่ะ
จะอร่อย ซอยเข้าไปนะ ครับครับ ผลแก่นี้ขับโลหิตอีกด้วยบำรุงธาตุนะครับแล้วก็ลมจุกในอกเราเนี่ยบางทีเราก็จะมีปัญหานะ
อืม ค่ะ
เสมหะในคอมีมากมันก็สามารถที่จะแก้ได้
เอทำแคปซูลกระวานจะดีไหมเนี่ยฮะ
นะฮะ ครับ
น่าสนใจ
เจริญอาหาร
น่าสนใจ
แล้วก็ นี่แหละครับที่เขาเดินทาง
เขาจะให้เคี้ยวไม่เคี้ยวอ่ะกระวานกลัวเขา
ครับ ครับ
มันแบบแล้วเราก็ไม่รู้เคี้ยวไปแล้วมันเหลือเศษเปลือกอะไรติดคออีก
ครับ
นะเอาไปบดดีกว่าเดี๋ยวลองดู
ครับ ที่หมดเนี่ยนะ เขาจึงเดินทางเข้ามาที่เมืองจันทร์เพื่อจะหากระวานเป็นเครื่องเทศ
ค่ะ ใช่
ไปนะครับทั่วโลกเลย จะไปเมืองจีนจะไปยุโรปฉะนั้นเรือสินค้าต่างๆจึงมาจมอยู่ที่เมืองจันทร์แล้วผมก็พาสมาชิกเราไปดูมาแล้ว
ใช่ ไม่จะไม่ว่าไปจมมาแปลว่าอะไรไปจมมาไม่ทิ้งซากไว้ตรงนั้นเลยเหรอ
หมายความว่าบางทีมาโดนพายุอ่ะก็เป็นหลักฐานว่าเขามาที่นี่มาทำอะไร
ค่ะ
ก็ได้พิสูจน์แล้วเขามาที่นี่ตัวหลักมาเพื่อจะหาเครื่องเทศที่เมืองจันทร์กระวานหรือพริกไทยที่ผมได้เคยพูดไปแล้วนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เขาต้องการ
เป็นเมืองค้าขาย ใช่ ค่ะ
มากที่สุดแห่งหนึ่ง
แล้วต้องบอกเลยว่าถ้ามาจากเมืองจีนนะแล้วอ้อมมาทางเกาะกงอะไรทั้งหลายนะปลายเนี่ยก็จะถึงจันทบุรีเกิดถึงเข้าแม่น้ำจันทบุรีก่อนมันแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยซ้ำไปเพราะนั้นตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งนะที่มีสำเภามาจอดมาซื้อขายอะไรกัน
ครับ ครับ ครับดังนั้นเครื่องเทศจึงเป็นจังหวัดจันทบุรีจึงเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
ที่มีเครื่องเทศมากที่สุด
ค่ะ
ครับ
อาจารย์หมดเวลาแล้วเราจะต้องเบรกแล้วช่วงหน้าพบกับคุณสวลี ผกาพันธ์ค่ะ